ครับก็ขอสวัสดีเพื่อนๆมิตรรักนักสะสมนะครับไม่ว่าแบงก์เก่าเหรียญเก่านะครับ มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับการรีวิวเหรียญครับ กับช่องคนส่องเหรียญ Channel นะครับ สำหรับคลิปคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปนะครับ ทำความรู้จักกับ เหรียญที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ นะครับ ถือว่าเป็นเหรียญที่มีมูลค่านะครับเหมาะสำหรับการเก็บสะสมนะครับ ไปดูกันครับว่า ปีที่ผมจะให้เพื่อนๆได้รับชมณขณะนี้นะครับคือ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครับเป็นเหรียญห้าบาทนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนหาง่ายนะครับ ไม่ต้องใช้ไม่ต้องหาเหรียญที่เก่าแก่และ มีราคาแพงๆนะครับเอาแค่เหรียญที่เราใช้จ่ายชีวิตประจำวันของเรานะครับ ก่อนจะใช้ ดูก่อนครับว่า เหรียญที่ใช้อยู่ปีพศไหนนะครับเพราะว่ามันมีมูลค่าครับไปชมกันครับว่าผมจะเอาเหรียญไหนมา ให้เพื่อนๆได้รับชมครับ นี่นะครับใช่เลยนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ เหรียญห้าบาทนะครับ มาดูกันครับลักษณะของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญกระสาบ โลหะสีขาวนะครับ ทองแดงผสมนิกเกิลนะครับ เคลือบไส้ทองแดงราคาห้าบาทนะครับตรงกลางไม่มีรูนะครับ วงขอบนอกมีเฟืองหยาบนะครับเฟืองหยาบ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางยี่สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ มาดูลวดลายของเหรียญนะครับ ตรงกลาง พินพระพักตร์ทางเบื้องขวานะครับ ทรงเครื่องบรมขัตติราชภูสิตาภรณ์นะครับ ฉลองพระองค์ขลุ่ย บริเวณขอบเหรียญวงในนะครับ มีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ภายในวงขอบ เหรียญด้านขวาครับมีข้อความว่า ภูมิพลอดุลยเดชนะครับด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่เก้าครับ มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับ ตรงกลางเหรียญนะครับมีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามนะครับบริเวณขอบเหรียญ วงในนะครับ มีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับ ภายในของขอบเหรียญ เบื้องบนครับมีข้อความว่าประเทศไทยและปีพุทธศักราช ที่จัดทำขึ้นนะครับเป็นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสองนะครับเบื้องล่าง มีเลขบอกราคานะครับว่า เลขห้า ไทยและอาราบิกนะครับ และมีข้อความคั่น ตรงกลางว่าบาทนะครับ ครับ ประกาศใช้เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะครับ จำนวนการผลิตของเหรียญเหรียญนี้นะครับ ปีพศนี้นะครับ ห้าสิบล้าน เจ็ดแสนหกหมื่นเหรียญนะครับ ถือว่าจำนวนผลิตไม่เยอะนะครับถือว่าเป็นเหรียญที่ หายากนะครับ สำหรับ เหรียญหมุนเวียนนะครับ ของ ปีพศ สองพันห้าร้อย สี่สิบสอง นี้นะครับ สำหรับ ผมมีจำนวน นะครับ มีอยู่สองเหรียญนะครับที่เก็บสะสมไว้นะครับถือว่าเป็นเหรียญที่หายากนะครับ เพื่อนๆใครมีครับรีบเก็บเลยครับ ราคาปัจจุบันครับอยู่ที่ ในเว็บไซต์นะครับอยู่ที่แปดสิบห้าบาทนะครับเหรียญละแปดสิบห้าบาทเพื่อนๆคิดดูว่าถ้าเรามีจำนวนเยอะๆนะครับ ราคาก็จะเพิ่มขึ้นไปนะครับ เป็นมูลค่าได้นะครับ เพื่อนๆถามว่า จะเอาไปขายที่ไหน อ่านะครับมีร้านรับซื้อครับร้านใหญ่ๆนะครับ เข้าไปดูในเว็บไซต์เขาจะมีการเปิดรับซื้อเหรียญนะครับ สำหรับ ผมก็มีข้อมูลนะครับ ของเหรียญมาให้เพื่อนๆนะครับได้ติดตามนะครับ ได้ชมว่าเหรียญแต่ละปีพศนะครับ มีความเป็นมายังไงนะครับ และก็ กระแสการรับซื้อเหรียญนะครับว่า มีมากน้อยแค่ไหนนะครับว่าเขาจะรับซื้อกันในราคาเท่าไหร่นะครับผมก็มีข้อมูล เข้าไปหาทางเว็บไซต์นะครับ ก็มาฝากเพื่อนๆครับ เพื่อนๆใคร ชอบใจในคลิปนี้นะครับ ก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ กดกระดิ่งเพื่อ เป็นกำลังใจให้ ช่องคนส่องเหรียญครับได้ทำคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับเกี่ยวกับข้อมูลของเหรียญแต่ละปีพศนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มีแค่นี้ครับสวัสดีครับ